สมกับทองแดงฮะ ก็เลยกลายเป็นทองเหลือง สู้มาหลายรอบแล้วเนี่ยยัง <laughs> จัดการไม่ได้สักทีฮะ แข็งแกร่งมาก โล่เป็นรูเพราะแบทแมนใช่ไหม <laughs> คนละค่ายฮะ อันนั้นดีบีคอมิกฮะ เสื้อส้มอ่ะ รับอะไรนะ รับผสม <laughs> อ๋อออกอากาศไม่ได้ฮะ <laughs> อ๋อที่เป็นข่าวใช่ไหม เอ้ยมันเป็นข่าวหรือว่าพี่จอนนี่มือปราบเขาทำคอนเทนต์หรือเปล่า ครีเอเตอร์โซนอีสานนะเขาทำคอนเทนต์หรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาไม่รู้ <laughs> อะไรนะ ทุกคนครับเขาคือ จะรั่วแมนใช่ไหมครับ ใช่ อย่าลืมไปรับยาช่อง3ด้วยนะฮะ เขย่าขวดก่อนดื่ม <laughs> เอ้า ก็เราเป็นฮีโร่สายฮา